ต้องลงมาแล้วจะผิด
เอากล้องหลังไม่ได้วะ
ที่นี่
ตอนนี้เรากันอยู่ในงานที่พอลล่ากำลังจะ ทำอะไรจ๊ะ
โหนสลิงลงมาค่ะ
ใช่แล้ว
จะรอดหรือเปล่า
ด้วยทรีทเมนต์ที่เป็นเอกลักษณ์ของเรา จะช่วยให้ผิวพรรณของคุณเปล่งประกาย
อันนี้คือชั้น
และช่วยกระตุ้นระบบหมุนเวียนของเลือดให้ดียิ่งขึ้น
ขึ้นไปประมาณ 2-3 ชั้นอะใช่ไหม
พร้อมเผยให้เห็นถึงความงามที่แท้จริงในตัวคุณ
สองชั้นตอนนี้ลงมา จากตรงโน้นลงมาจากตรงโน้นสูงมากแล้วเขากำลังจะ ลงมาแล้ว
Slimming Plus ที่นี่เราพร้อมนำคุณสู่ความงามที่สมบูรณ์แบบ ด้วยความทุ่มเทจากประสบการณ์ความรู้ความสามารถ
แต่เมื่อกี้ดูหน้าพอลล่าก็นางกลัวเหมือนกันนะ
และอุปกรณ์ที่ทันสมัย
เห็นแล้วเหรอทำไมฉันไม่เห็น
นางยืนตรงนั้นมือ
เพราะเราเชื่อในผู้หญิงยุคนี้ที่สวยทัน
นั่นไงนั่นไง
มาแล้วจ้า
สมัย สนุกสนาน และมั่นใจในสิ่งที่เป็น
มีผ้าให้จับด้วย
ใช่
ค่อยไต่ขึ้นไป
Slimming Plus เพิ่มความสวยตั้งแต่หัวจรดเท้า
ที่เห็นตรงนั้นคือพอลล่านะจ๊ะ
กำลังจะปีนข้าม
มือเราสั่นกับพอลล่า
ตื่นเต้นเหรอจ๊ะ
ทำไมมือฉันสั่นฉันไม่เข้าใจ รอดเลยเหรอ โอ๊ยตายฉันกลัวแทนนางนะทำไมนางเก่งจังเลยอะ
ยอด
สูงมากอะสูงกว่าชั้นนั้นอีกเมื่อกี้ที่เราเห็น2 ชั้นเมื่อกี้3 ชั้นน่ะ
ใช่ตอนนี้สามแล้ว
ตอนนี้ขึ้นไปประมาณ ชั้นที่ 4แล้วนะ จากนี้ขึ้นไปอ่ะ ประมาณเนี้ย นางคงได้เป็นล้านนะ เพราะว่ามันเสี่ยงอันตรายเหลือเกิน ตีลังกาอยู่แล้ว
เลยจ้า
โอ๊ย perfect อ่ะ แล้วนางไม่กลัวเลย พอแล้วพอแล้ว